สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับครูตุงนังนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการที่เราจะดูคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆของเรานำลิงก์มาโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับเพราะว่าหลายๆท่านอยากจะคอมเมนต์อยากจะกดติดตามช่องเหล่านั้นนะครับแต่ทำไม่ได้เพราะว่า Facebook มีการปิดกั้นไว้นะครับเมื่อเรากดคลิปวิดีโอลงไปมันจะขึ้นคำว่าให้ลงชื่อเข้าใช้ใช่ไหมครับดังนั้นวิธีการง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำไม่ยากเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เรากดเลือกดูวิดีโอเลยนะครับเมื่อเราดูปุ๊บกดเข้าไปนะครับมันจะมีเมนูนะครับมีสัญลักษณ์จุด3จุดขึ้นอยู่ข้างบนขวาของจอนะครับที่เป็นแนวนอนนะครับมันจะมีแนวตั้งกับแนวนอนให้เราเลือกแนวนอนเมื่อเรากดไปนะครับจะมีเมนูขึ้นมาให้ทุกท่านสังเกตดูคำว่าเปิดใน YouTube นะครับแค่นี้เองนะครับเราก็กดไปเลยครับเปิดใน YouTube หน้าจอของเราก็จะเปลี่ยนจากการดูใน Facebook ไปเป็นดูในแอป YouTube เลยนะครับแค่นี้เองนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่ากด Subscribe กดไลค์คลิปเหล่านั้นแล้วก็ดูคลิปอื่นๆของช่อง Channel นั้นได้นะครับที่มีข้อสงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวครูตุงนังจะมาตอบคำถามให้ขอบคุณครับ